หลังจากกินอาหารกลางวันเสร็จเราก็แวะมาที่ตลาดใกล้ๆทะเลค่ะ ก็จะมีอาหารทะเลขายมากมายเลยค่ะ จุดประสงค์ของเราก็คือจะมาหาซื้อปลาสำหรับไปย่างเป็นมื้อเย็นวันนี้ค่ะ นี่ก็เป็นข้าวเกรียบกุ้งซากุระค่ะ ก็ได้กุ้งซากุระกลับไปสองห่อค่ะ แล้วพ่อค้าก็แถมให้อีกหนึ่งห่อพร้อมส้มอีกสองลูกค่ะ จะมีร้านขายอาหารทะเลเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ ปิดท้ายด้วยมันเผา แล้วนี่ก็คือปลาที่เราซื้อมาย่างกินกับข้าวต้มเย็นนี้ค่ะ